สอนการใช้เครื่องมือในการทำ Product Market Fit แนะนำ Pitching Product Market Fit กับนักลงทุน อันนี้คือจะเป็นเนื้อหาของรายการในช่วงเช้านะครับ
พี่เป้ เรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะเป้นะครับมาจะมาเป็นวิทยากรของวันนี้นะครับก็นี่หุ้นส่วนเป้ชื่อพี่เจมส์นะครับย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ววันนั้นก็หก หกเจ็ดปีที่แล้วแล้วกัน วันนั้นผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับคนนี้เป็นลูกค้านะครับพอดีเขาทำงานอยู่บริษัทเกมเขาทำ marketing เกมมาเป็นสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยช่วง Ragnarok เลยพี่เจมส์ก็ขายของใน Ragnarok เลี้ยงชีพตัวเองเลยนี่คือโตมากับเกมทั้งคู่นะครับ ประเภทเกมนะครับก็เพิ่งเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เลยนะครับ
จะจบไวอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น specifically เลยก็คือเป็น North America
อันนี้ผมถามสอบถามนิดนึงครับผม Unique Selling Point ของเกมนี้คืออะไร